โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ธัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสธัมมังสสังฆัง
อิเมหิสกาเลหิยทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
อิเม หิสกาเลหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ
สาธุโนภันเตภควาสุจิราปรินิพุโต ปิ
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ
ปัจฉิมาชนตานุกัมปมาณสา
ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา
อิเมสกาเลตุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อิเมสกาเลทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังดีคลตังหิตายาสุขายา
อัมหากังทีกรตังหิตายาสุขายะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเดมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสา มิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมา
Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se.
Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane.
ทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงกัสสเตชะสา
กายเยนะวาจายะเจตสาวาพุทเทกัมมังขมันตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอาชยันตังกาลันตเรสัมพุทโธ
อันธมยังธัมมานุสตินยังกโลมาเส สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ อันมยังธัมมาวิคิติงกโลมาเส สวากขาตตาติคุณโยภวเสนะสยโย โยมัคคปะกปริยัติวิโมกขเพโต ธัมโมกุโลกปัตนาตถาริธารี วันทามหังธรรมหรังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหัสสมิตาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขัสสะคาตาจวิตาตาจอิตัสสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสรีรังชีวิตังจิตัง วันทันโตหังจริสามิธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงกัสสเตชะสา
กายเยนะวาจายะเจตสาวาธัมเมกัมมังขมันตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุอาชยันตัง มาลันตเรสังอุปธัมเม อันธมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
อันมยังสังฆาวิคิติงกโลมาเส
สัทธัมมโชสุปฏิปัตติคุณาภิยุตโต โยทัพพิโตอริยปุคคลสังฆเสโต ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันตามหังตมริยานคนังสุสุตัง สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหัสมิทาโสวาสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขัสสคาตาจวิตาตาจหิตัสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสรีรัญชีวิตังกิดัง วันอันโตหังจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตยังสัตตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา
กายเนวาจาเจตสาวาสังเกกัมมังคันธมยายวะสังโฆปฏิคันหตุอาสยานตังกาลตเรสังวิสุงสังสุ อันมยังสัพพพุทธานังนมาการังกโรมาเส
นะโม เมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินัง อานังกโรมหาวีโร เมธังกโรมหายโส สารนังกโรโลกหิโต ทีปังกโรชุตินทโร โกนัญโยชนะปาโมโค มังคโลปุริสาสโพ สุมโนสุมโนทีโร เรวโตรติวัฒโน โสปิโตคุณสัมปันโนอโนมตาสิชนุตโม ปาตุโมโลกปัจโชโตนาระโตวรสารถิ ปาตุมุตตโรสัตตสารโรสุเมโตอัปปติปุคโล สุชาโตสัพพโลกัตโกวิยาตัสสินราสโพ อัตตาสิกาลุนิโกธัมมตาสิตโมนุโต สิตาโตอัสโมโลเกติโสจาวรทังวโร อุโสจาวรโทพุทโธวิปัสสิจานุปโม สิทธิสัพพหิโตสัทธาเวสภูสุขตายโก กากุสันโตสัตตวาโห โกนาคมโนรนัญจโห กาสโปสิริสัมปันโน โคตโมสักยปุงภโว ติ
อันมยังอตีตปัจเวคณปาทังปนามาเส
อาจมยาอปัจจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณาหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมาคสวาตาตปัสสิริงสัพพสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาคณทัง อาจมยาอปัจเจเวคิตวายโยปิณฑปาโตปริพุตโต โสเนวะทวายนมทายนมันตนายนวิภูสนายะ ยาวาเทวาอิมัสสกายาสติติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาจมยาอปัจเจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณาหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมาคสวาตาตปาสิริงสาปาสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเทวาอุตุปริสยาวิโนทนังปฏิสัลลานารามัทัง อาชมยาอปัจเจเวคิตวายโยคิลานปัจจยะเภสัชชาปริคาโรปริพุโต โสยาวาเทวาอุปันนานังวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อัพยาปัจจปรมาตายาติ
อันมยังอุทิสนาทิทานคาทายโยพนามาเส
อิมินาปุญญกรรมเมนะ อุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริยุปการาจะมาตาปิตาจยาตกา ปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา รามมาราชอินทาจะโลกปาลาจะเทวตา ยาโมมิตามนุสสาจะมัจฉตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเปตโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะ อิมินาอุทิเสนะจา ขิปปาหังสุรเภเทวาทันตุปาทานเชตนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวายัตถาชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสัลเลโควิริยังหินา มาลาลปันตุโนกาสังกาตุงจาวิริเยสุเม พุทธาธิปโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เอโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสังลพันตุมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเดมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สังขาราอนิจจาติ ยะถาปัญญายปัสสติ อาทานิปิตาติทุกเขเอสมะโกวิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายปัสสติ อาทานิปิตาติทุกเขเอสมะโกวิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายปัสสติ อาทานิปิตาติทุกเขเอสมะโกวิสุทธิยา อาปะกะเตมนุเสโสเยชนะปารคามิโน อาทายอิตระปัชชาติระเมวานุทาวติ เยจะโคสัมมดาคาเตธัมเมธัมมานุวัตติโน เตสนาปารเมสันติมัจจุเตยังสุรุตรัง กาทังธัมมังวิปายาสุขังภาเวทปันติโต โอกาโนกัมมะกัมมาวิเวเกยสัตุรมัง สาตราภิรตินิจยาอิตวากาเมอกิจโน ปาริโยทัพพยาอัตตานังอิตังเมเทหิปันติโต เยสังสัมโพธิยังเกโสสัมมาจิตังสุภาวิทัง อาตนาปฏินิสสเกอนุปาทายเยระตา ขีนาสวาจุติมันโตเตโลเกปรินิพุทธาติ อปติกังเยอนาคตังยาตติตังปยินันตังอปตัญจะอนาคตังปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อาสังอิรังอาสังกุปังตังวิตามนุปรุเย อาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ดาอิโนสังกรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เอวังวิหาริมาตาปิอโหรตมตันติตังตัง ภัทเทกรโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติตังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ มิตาสาวุตันตังเวเมฆรังอุทิตโพรสเสนมารา กานาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังกังมาลาติเรกมปิโยชิตสัพพรติงโกรัมปนาลวกมาคัมตาสยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังกังนาราคิริงกชวรังอธิมันตภูตัง ดาวากิจากรรมสเนวสุทารุณันตังเมตังปุเสตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังกัง อุกิตาคมติหาคสุทารุณันตัง ทาวันติโยจนะปะทังปุริมารวันตังเอเตปิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังกังกัตวานกาตมุตรังอิว คัมภินิยาจินจายทุกขวัจนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังตังสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุ วาตาภิโรปิตมนังอติอันทโพตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังตังโสปนันตปุชปังวิพุตังมหิติ โพเตนะเทระปุชเกนะธรรมาปยันโต อิโตปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังตังทุกขาปฏิติปุชเกนะสุทัตตาทังรัมมังวิสุทธิชุติเมติปกาภิธานังญาณาคเตนะวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังตังเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทา โยวาจโนทินติเนสรเตมทันติ อิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตตวานิ โมขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสนาสุติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาสุติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาสุติภวันตุเต